างลำตัวนะคะ มือใครจับข้อเท้าขอบเท้าได้จับแบบนี้ได้ หรือจะเกี่ยวหัวแม่เท้าก็ได้นะคะ ใช้สามนิ้วเกี่ยวหัวแม่เท้าได้ จับขอบเท้าได้นะ เลือกเอาที่ชอบ ใครจับไม่ถึงจับข้อเท้าได้ จับข้อเท้าก็สะบักลอย เอื้อมมาจับแล้วสะบักลอย จับน่องได้นะคะ ตรงไหนก็ได้เลยนะ สะบักสองข้างวางไว้ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ออกแรงที่มือนิดนึง แล้วกดเท้าลงมานะ ส่งผ่านแรงลงมาที่เข่า เหมือนกับว่าเราจะกดเข่าลงมาหาพื้นนะคะ ใต้รักแร้ของเรา วางกระเบนเหน็บไว้ ก้นไม่ม้วนขึ้นมา ก้นไม่ม้วนขึ้นมาแบบนี้ อ่า บางคนก้นม้วนขึ้นมาแบบนี้ไม่เอา อ่า วางกระเบนเหน็บไว้ ยืดหลังล่างด้วย